ใครไม่รักก็บ้าแล้ว ก็ไม่แคล้วคงสมองไม่ค่อยดี
ทุกคนช่วยดูปากพี่หนุ่มหน่อย
ปากไม่เต็ม
เขาทาครึ่ง
เอาญี่ปุ่นเขาทาอย่างนี้
แต่พี่แหม่มต้องทำปากจูด้วยค่ะ
พี่แหม่มต้องทำปากจูตลอดรายการด้วย
ไม่จะพูดยังไง
เอาเหรอ
เมื่อกี้ใครบอกจะล้วงลึกถึงความรัก
ของเขา
เอาตั้งแต่ม.3 เลยดีกว่า เอาแบบ puppy love ไปจีบถึงม.4
จีบรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
แอบชอบพี่เขาพี่เขาเหมือนเป็น
พี่อย่างงี้
เป็นดาวโรงเรียนครับใช่แล้วเมื่อก่อนผมจะลงแข่งฟุตบอลใช่ไหมครับ
เป็นนักกีฬาอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ แต่พอพี่เขารู้ว่าพี่เขาคุมสแตนเชียร์แล้วอยู่สีเดียวกับเราพอดีผมก็เลยสละฟุตบอลทิ้งไป ไปขึ้นตบมือสแตนเชียร์
สาวอ่ะตอนคือสแตนเชียร์มีแบบว่าฟอร์มขอผ้าเช็ดนงผ้าเช็ดหน้าด้วยใช่ไหมเอาไปทำอะไรอะสิ
เอาไปดมเหรอ
เอาไปดม
ที่ระลึก
ขอเป็นที่ระลึกจริงๆมันก็ร้อนนะฮะร้อนแล้วเราก็แบบเอ้ยแบบโอ้โหเหงื่อออกมากเลยแล้วพี่เขาก็ยืนตรงนี้พอดีก็บอกพี่ครับพี่ครับแบบมีแบบผ้าเช็ดหน้าไหมครับผมแบบ
ว่าเขาเป็นคนขี้อายนะเนี่ยจริงๆก็แสบแต่เด็กเหมือนกันเนาะนี่จะบอกว่าเด็กผู้ชายที่ชอบรุ่นพี่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ชอบเพราะว่าน่ารักขาวอะไรอย่างเงี้ยเป็นดาวโรงเรียนหรือไม่ก็เป็นแบบคนเก่งใช่ไหมของเคนชอบพี่เขาตรงไหน
จริงๆชอบที่ชอบมากที่สุดเลยคือพี่เขาพูดคำว่าครับได้น่ารักมาก ตั้งแต่เกิดมาจนถึงม.3 ยังไม่เคยเจอผู้หญิงพูดครับนะครับแล้วเจอผู้หญิง
เหมือนผู้ชายพูดเหมือนผู้ชายพูดค่ะก็ดูแบบ
มันอย่างนี้ไงวุ้นพี่รู้แล้วแหละว่าทำไมเขาพูดครับเพราะว่าเห็นนี่เป็นรุ่นน้องไงพอพูดกับรุ่นเล็กกว่าเอ็นดูใช่
ไอ้น้องก็คิดเยอะไงน้องก็คิดไปเลย
เขาก็พูดครับทุกคำครับ
สรุปแล้วว่าเราได้เป็นแฟนเขาปะล่ะ
ก็ไม่ได้เป็นครับจนพี่เขาออกไปเราก็มีวันสุดท้ายเราก็มีดอกไม้กับการ์ดเล็กๆให้เขา
ก็มีมุมหวาน
เขียนอะไรเขียนอะไรอยากรู้ เขียนอะไร
เท่าที่จำได้ก็คือประมาณว่า สารภาพว่า เนี่ยเราชอบพี่เข้ามาตั้งแต่ม.3 แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอให้พี่เขาจบไปแล้วก็ได้ที่เรียนดีๆขอให้อะไรประมาณนี้ครับ
คือถ้าทุกวันนี้พี่คนนี้เขายังเก็บไว้อยู่อ่ะเขาคง
เขาจะจำได้ไหม
เขาจำได้ครับ
เขาไม่ได้จำได้อย่างเดียวค่ะเขามาเลยค่ะ
เฮ้ยจริงป่ะ
ขอเชิญพบกับรุ่นพี่ม.4 เลยค่ะ
โอ้ตกใจหมดเลย
เคนเนี่ยเขาเป็นหนุ่มโรแมนติกมากขนาดขวดน้ำที่พี่คนนั้นน่ะให้ยังเก็บไว้ที่หัวนอนเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ ไปหลอกล่อให้พี่เขา
นอกจากผ้าเช็ดหน้าแล้วยังมีขวดน้ำ
ซื้อมาให้ครับ
เหรอ
เราเตะฟุตบอลนะครับ
กลับไปเตะฟุตบอลละอะ
เราเตะฟุตบอลแล้วพี่เขาเดินผ่านสนามฟุตบอลพอดีเราอยู่เพื่อนเยอะเราก็บอก พี่ครับหิวน้ำจังเลยครับอะไรอย่างเงี้ยฝากซื้อหน่อยได้ไหมครับ เพื่อนพี่เขาก็เลยบอกว่าได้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  รู้กันครับ แล้วเขาก็เลยแกล้งให้พี่เขาเอามาให้อะไรเงี้ยก็เลยเก็บไว้
นี่ชอบเขามานานขนาดไหนตอนนั้น
หลายปีเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ตั้งแต่ม .3 ยันพี่เขาจบครับม .3 ม .4 ม .5
โอ้โห
ทำไมไม่บอก
ทำไมจีบไม่ติดอ่ะไม่เข้าใจ
คนจีบพี่เขาเยอะมาก
เอาเรื่องปัจจุบันดีกว่าสเปคผู้หญิงเป็นยังไงผู้หญิงแบบไหนที่รับไม่ได้เลยต่อให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยสวยที่สุดเซ็กซี่ที่สุดแต่นิสัยบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ชอบดูถูกคนมั้งครับแบบชอบแบบ คนนี้แบบนี่น่าอะไรเงี้ยชอบดูถูกคนอื่นอะไรเงี้ย
อันนี้รับไม่ได้
รับไม่ได้เนาะ
รับไม่ได้
หนึ่งมันชอบว่าพี่อ้วนอย่างนั้นอย่างนี้ ชอบว่าพี่ทุกวัน
สเปคผู้หญิงที่ชอบล่ะชอบแบบไหน คนมีอายุมากกว่า
ชอบคนปักห้อยไหม
ปากใหญ่
อย่าชี้โพรง
ทำไมทุกคน
ขาว
เป็นอย่างนี้
ขาวขาวสูงผมยาว
หมวย
นี่หมวยผมยาว
ผมดำๆไม่เอาใช่ไหม
ดำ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 ก็คงไม่ แต่พี่ตั๊กก็ไม่ได้ถือว่าดำนะครับ
ดำมากดำมากครับผม
พยายามให้น้องดูได้
ตอนนี้มีคำถามมาให้เคน
ว่า
ผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบกับแฟนใช่ไหมอย่างเคนเนี่ยชอบเตะบอลสมมติว่าวันนี้เป็นวันเกิดแฟนนะแล้วเคนมีนัดไปดินเนอร์กับเขาแต่ว่าพอถึงวันนัดเนี่ยตรงกับแมตช์ฟุตบอลที่เคนชอบมาก
สำคัญสำคัญสำคัญ
เคนจะเลือกดูบอลหรือไปดินเนอร์
ตอบไม่ดีนะ
ไปดินเนอร์ครับแต่ขอเช็คผลบอลด้วยได้ไหมครับ ใช่
มีสมาธิเหรอ
ก็มันจะมีแบบเว็บที่เปิดไปแล้วอุ้ยอ๋อ0 0 1
แล้วมันต้องรู้ real time ใช่ไหมมันแบบว่าไปรู้ทีหลังมันไม่ได้นะ
มันดูออนไลน์ได้นะสามีพี่
ก็ดินเนอร์อยู่ดูออนไลน์เหรอ
ดูตลอด
น้องเคนของเราชอบมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะทีนี้แฟนยื่นคำขาดมาว่าไม่เอาแล้วไม่ให้ขี่แล้วมันอันตรายถ้ายังขี่อยู่นะเราเลิกกัน
เลือกอะไรเลือกรถหรือแฟน
ระหว่างมอเตอร์ไซค์กับฉันคุณเลือกใคร
มอเตอร์ไซค์ครับ
เร็วมากเลย
ไม่น่าชี้เลยไม่น่าชี้ตัวเองเลยไหม
ไม่ผมว่า ผู้ชายก็ต้องมีวิธีอธิบายครับว่าแบบเฮ้ยเราจะขี่แบบ safety ขี่ช้าๆไปไม่ไกลหรอกไปแค่ตรงนี้เองตรงนี้เองอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า เราน่าจะมีวิธีพูดที่เขายอมให้เราแบบขี่ได้
ก็คือเลือกทั้งสองอย่างแหละ
ใช่
ให้เขามาจอยกับเราไหม
ให้เขาเข้าใจเรา
ให้เขามาขี่ไม่ได้ใช่ไหม
อันตรายหรืออะไรเป็นห่วง
เราเอาคนเดียวดีกว่าเวลาคนซ้อนแล้ว ผมก็เป็นห่วงอะพะวงด้วย
มันมีวิธีพูดนะเคนที่ให้แฟนยอม
ยังไงเล่ามาสิ
เคนต้องแบบว่า โอบเขาข้างใน ให้เขาขี่นะ
อะไรอะแรกเลยอะ
พี่ครับแบบนี้จะได้ออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ไหม
อันนี้อยากรู้ส่วนตัวมากเลยว่าทำไมผู้ชายที่ชอบเล่นฟิตเนสเนี่ยชอบแบบว่าถ่ายรูปถอดเสื้อโชว์หุ่นอย่างเคนเองเป็นสิหนูไปส่อง IG เขาบ่อยๆเขาไม่เป็น
IG ผัวเราอะส่องดูมั้ง
มันไม่มีอะไรให้หน้าดูนี่ IG เขาแบบถอดเสื้อโชว์อะไรเงี้ยทำไมผู้ชายต้องทำอย่างนั้น
ในยิมเนี่ย พวกผู้ชายจะมองหาความพัฒนาการของตัวเองครับให้มันมีแบบแรงบันดาลใจ
ซิกแพคขึ้นยังอะไร
ใช่ครับแบบเอ้ยขึ้นหรือยังแล้วก็พอถ่ายปุ๊บส่งลงปุ๊บ
ลองดูกล้ามน้อง
โอ้
ได้อะ
ไม่มี
โอ้ยมันขึ้นเยอะดีกว่า
นิดหน่อย
ตอนไปรายการกับพี่มันยังไม่ขึ้นขนาดนี้เลยอ่ะ
ช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาทดสอบระดับความเจ้าชู้และความขี้หึงของเคนกันบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่